สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นแนวข้อสอบเข้า ม สี่ นะคะ ข้อที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เขาบอกว่าถ้า x และ y นะคะ เป็นจำนวนเต็มบวก โดยที่ x กับ y บวกกันเนี่ย มีค่าเป็น ยี่สิบห้า และมีข้อแม้อีกอย่างหนึ่งก็คือ x จะต้องน้อยกว่า y นะคะ แล้วถามว่าข้อใดเป็นจริง เอาใหม่นะ เอาง่ายๆก็คืออะไรบวกกันได้ ยี่สิบห้า โดยที่มันจะต้องเป็นค่าบวกทั้งคู่ แต่มีข้อแม้ว่า x จะต้องน้อยกว่า y นะคะ ดังนั้นอ่ะสมมติพี่อ้อมลองไล่ให้ดูนะ สมมติพี่อ้อมสร้างเป็นตารางแล้วกัน เป็นตาราง x กับตาราง y เนาะ อ่ะให้อันนี้เป็นตาราง x นะคะ อันนี้เป็นตาราง y สมมติพี่อ้อมให้ x เป็นหนึ่ง y เป็นยี่สิบสี่ ก็ยังใช้ได้อยู่เนาะ พี่อ้อมให้ x เป็นสอง y ก็ต้องเป็นยี่สิบสาม ก็แปลว่า x ยังน้อยกว่า แล้วเราก็ไล่แบบนี้ค่ะ มาเรื่อยๆ คราวนี้เรามาเช็คจาก choice เขาบอกว่า x เนี่ยมีค่าตั้งแต่หนึ่ง ทุกอันเป็นหนึ่งหมดเลย แล้วก็มีหนึ่งถึงสิบสอง มีหนึ่งถึงสิบสาม มีหนึ่งถึงยี่สิบห้า พี่อ้อมบอกก่อนเลยนะว่า ยี่สิบห้า เนี่ยตัดทิ้งได้เลยนะคะ ตรงเนี้ยตัดทิ้งได้เลย เพราะถ้าเราให้ x เป็น ยี่สิบห้า y จะมีค่าเป็นศูนย์ ซึ่งมันจะผิดเงื่อนไข เพราะถ้าเราให้ x เป็น ยี่สิบห้า y เป็นศูนย์ เห็นป่ะ ยี่สิบห้า มันไม่ได้น้อยกว่าศูนย์นะคะ ดังนั้นตัดทิ้ง ต่อมาเช็คก่อนระหว่าง สิบสอง กับ สิบสาม ถ้าเราให้ x เป็น สิบสอง y ต้องเป็น สิบสาม ก็ยังถือว่า x น้อยกว่า y อยู่ถูกไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ x เป็น สิบสาม y มันจะมีค่าเป็น สิบสอง ซึ่งกรณีนี้นะคะ ใช้ไม่ได้ เพราะอ่ะเพราะอะไร เพราะว่า x จะต้องน้อยกว่า y ถ้าเราใช้กรณีนี้แปลว่า x มากกว่า y ดังนั้นอันนี้ก็ผิดนะคะ เหลือแค่สองข้อ คราวนี้มาดูตรงนี้กัน เขาบอกว่าอันนี้เหมือนกันเนาะ เรามาดูที่ค่า y นะคะ y บอกว่ามีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสาม กับอีกอันนึงบอกว่ามีค่าตั้งแต่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ เอาง่ายๆ y ของเราเริ่มต้นเนี่ย เรามาเริ่มต้นที่ x น้อยสุดก่อน ถ้า x เป็นหนึ่ง y เราจะโผล่ไปที่ ยี่สิบสี่ ถูกปะ เพราะฉะนั้นชัดเจนนะคะ ข้อไหนมี ยี่สิบสี่ นี่เลย ข้อนี้นะคะ ถามว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าถ้า y เป็นหนึ่งเกิดอะไรขึ้น ถ้า y เป็นหนึ่ง x เป็นยี่สิบสี่ ก็ขัดกันกับเงื่อนไขอีก ถูกไหมคะ ดังนั้นตอบช้อยข้อขอไข่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถวิเคราะห์โจทย์ได้ไหม แล้วก็ลืมข้อกำหนดหรือเงื่อนไขของเขาหรือเปล่านะคะ